พอได้ แม่ทำไมแม่ชอบถามฟัง
ถ่ายให้ดูมันน่ารัก
แค่เนี้ย
อันต่อไป
อันนี้ก็ได้ เนี่ย โอเค
ชอบอันไหนที่สุดอ่ะเลือกก่อน
ยังไม่รู้ ไหน แม่แม่ว่าหนูชอบอันไหนล่ะ
ไม่รู้สิ
นี่ หนึ่งกับสอง
ไหนตัวไหน
นั่น
ตัวไหน
กลุ่มสองอันนี้กับกลุ่มสามอันนี้
แม่ว่ากลุ่มนี้นะ
หรอ สีไหนสวยสุดในกลุ่มนี้
หนูว่า
แม่ว่า
ชูนุช
นะ
นุช
โอเคแล้วอ่ะกลุ่มนี้
นี่
หรอ อ๋อหรอ
ชอบแม่ชอบตรงกันกับหนูไหม
เหมือน
นะ อย่าเอาเท้าเหยียบสิ อันไหนสวยสุดอะใส่ให้ดูหน่อย
อันไหนสวยสุดไม่รู้สิมีแค่สองอัน
อ่ะหยิบมาใส่แล้วนะ
สองอันนี้ก็ได้
ชอบอันนี้เหรอ
นี่
ชอบไหนอีก เอาอันนี้ก็ชอบ
กูบอกพวกมึงไว้เลยนะ
อันไหนชอบอีก เอา เอา ชอบเยอะไปแล้ว
เนี่ย
ใส่มาละห้าอันเลยเหรอ
สิฟ้าวไปนำควายอยู่ไสฮะ อีคำแก้ว
เนี่ย
ไป
หนึ่งหนึ่งวันใส่ได้ห้าอัน
กะฟ้าวติล่ะ ห่วย
อย่างสวยเลยอ่ะ
กูยังบ่ได้สอนว่ามึงม่วนนำ
ขอบคุณค่าก่อนขอบคุณค่าก่อน
เหรอไหนถ่ายรูปให้ดูหน่อย
ขอบคุณค่าก่อน อ่ะยิ้มยิ้มเดี๋ยวถ่ายให้
ข่อยสิไปไส